สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผม พบกับดาวสตูดิโอครับผม สวัสดีมิตรรักนักเพลงทุกท่านนะครับ ผู้ที่แวะเข้ามาเยี่ยมนะครับผม ศิลปินเดี่ยวครับผม ยังทำคนเดียวอยู่ครับ อ่ะมาฟังผม ลองแบบมั่วๆสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ให้ อายหยอกแน่ พอได้หายเหงาน้องลา หยอกได้บ่จ้า หัวใจละของอายมันเหงา ให้อายหยอกแน่ ได้เนาะชั่วครั้งชั่วคราว อายโสดใจหนาวถ้าได้หยอกเจ้านั้นมันคง ดี ครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปพี่น้องเอ้ย ก็แวะแวะดูอ่าเพลงให้น้องดาวหน่อยเด้อพี่น้อง พี่พี่พี่สาวพี่ชาย น้องดาวก็ทำเพลงปล่อยออกไป อยู่ครับผมเดี๋ยว ประมาณวันพรุ่งนี้แหละครับผมเช้าเช้าแล้วครับผมเช้าเช้าครับผมก็ จะมีผลงานเพลงฝากพี่ๆ แม่ๆนะครับพ่อๆสัก หนึ่งผลงานเพลงนะครับผม พอดีอาจารย์ อ่าส่งมาให้แล้ว อาจารย์นักดนตรี นะครับผมท่านอาจารย์ โยชิชิโดครับผมท่านก็ เรียบเรียงเสียงดนตรีให้ ครับผม ก็ ก็ถือว่าเก่งครับผมท่านอาจารย์ท่านท่าน มีความสามารถสูงครับผม ขนาดผมร้อง อ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างเนาะ ท่านก็ยังจัดทำให้เป็นเสียงดีได้นะครับผม ผมก็ ขอขอบคุณท่านนะครับผม แล้วก็ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลง ทุกท่านนะครับผู้ที่มาย้อนหลังดูเพลง ที่ทำไปได้ ตั้งแต่ต้นปีนะครับผมตอนนี้ก็ครบปีแล้วครับผม ก็ยังเป็นเพลงใหม่อยู่แหละนะเพลงหนึ่งหนึ่งปีเนาะ ก็ ตอนนี้ก็ได้สิบหกผลงานเพลงสิบเจ็ดวันพรุ่งนี้นะครับผม ก็ฝากพี่ๆ แม่ๆล่วงหน้านะครับผม วันนี้ว่าจะแต่งเพลงก็ปากกาหมดพี่น้องเอ้ย นึก หัวข้อเพลงได้อยู่แต่ ปากกาหมด ครับผมก็เลย เอ๊ ใช้ปากกาอันนี้เขียนมันก็ กระดาษเราก็จับไปจับมามันก็ลื่นพี่น้องเอ้ยมันมันเนาะมันมันมันนะเป็นมันมันผมก็ เขียนออกบ้างไม่ออกบ้างนะทีนี้ปากกา อันนี้ธรรมดาเลยเนาะโดนมันมาเขียนไม่ค่อยออก เอ่อกว่าจะจบหน้ากระดาษนึงในรูปไปรูปมานั่นแหละพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวอีกแต่งเพลงกันเลย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้แต่งแล้วพี่น้องแต่งออกมาก็คึกอีกแหละอยากจะ อ่า ใส่ดนตรีอีกแหละ เงินนี่แหละพี่น้องก็ ยังไม่มีผู้ ดูแลทางด้านเพลงเนาะก็ทำเองครับผมทำเองแต่งเองร้องเอง เนื่องจากลูกหลาน ไม่ ไม่ออกมาช่วยนะครับผมไม่ออกมาช่วยนะครับผม ก็มีลูกหลานอยู่ทั้ง ลาวและไทยนี่แหละผมก็ได้ มีแม่เป็นลาวพ่อเป็นไทยแต่ว่าลูกหลานก็โอ้ย พี่น้อง ร้องเพลงไม่เป็น ร้องมาก็เสียงไม่เพราะนะ ไม่รู้เขาร้องยังไง อ่าผมว่าไม่ไม่ตั้งใจบางทีเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ ไม่ใช่ตระกูลเพลงนะพี่น้อง ออกมาเนี่ยก็ผมก็ ออกมาด้วย ตัว คนเดียวเลยพี่น้องโดดๆออกมาเลยเด้อผมก็ ตอนแรกก็นึกสนุกนี่นะพี่น้องนึกสนุกกับพี่กับน้อง อ่าร้องแซวๆลูกหลาน บ้างสักเล็กน้อยอย่างนี้นะ แล้วทีนี้มันก็ยาว มาอย่างเงี้ยทำพอทำแล้วก็ติดใจทำเพลงทำเพลงมันก็ไม่ได้ทำยากอะไรเนาะ อ่าผมก็ไม่เคยทำหรอกผมก็ไม่ใช่ อ่าไม่เคยไปกับวงดนตรีนะไม่เคยไป เลยผมก็อยากจะลองดูอยู่ สักครั้งอย่างเนาะพี่น้อง ผมก็อยากจะดังนะพี่น้องอยากอยากเรียกง่ายๆก็คือหิวแสงอยู่นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวก็ว่าว่าอยากดังจัดให้แล้วเนาะพี่น้องเออถ้าดังในทางที่ดีก็ผมก็ ชอบอยู่เด้พี่น้อง ก็มีความสามารถก็เล็กๆน้อยๆเนี่ยพี่น้องพูดไปก็เดี๋ยวจะว่าโม้เนาะ แต่งแต่งมาตอนนี้ก็ร้องออกมาเป็นอัลบั้มแล้วก็ได้สิบเจ็ดผลงานเพลงครับผม สิบเจ็ดผลงานเพลงละ วันพรุ่งนี้แหละจะปล่อยวัน ผลงานเพลงที่สิบเจ็ดครับผม ชื่อเพลงก็ ผิดนัดสาวสกลครับผม แต่ เนื้อเพลงก็ ฟังเอาครับผมครับพี่น้องค่อยๆคอยติดตามนะครับผมสายๆหน่อยประมาณ แปดเก้าโมงหรือว่าเช้าเลยอย่างเงี้ยผมก็คงจะปล่อยนะครับผม อ่าก็บอกผ่านคลิปนี้นะครับพี่น้อง อ่าบอกพี่ๆทุกท่านนะครับผมพี่สาวพี่ชายนะครับผู้ที่ รอสนับสนุนอยู่ก็ ฝากหน่อยเด้อพี่สาวพี่ชายเมื่อเห็นคลิปน้องดาวเด้งไปคลิปเพลงก็ ช่วยกดนิ้วสวยๆของพี่สาวพี่ชายจิ้มเข้าไป อ่ากดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยน้องดาวเนี่ย ครับผม ยังน้อยอยู่ครับผมอายุอายุก็ยังเท่าไหร่ ยี่สิบห้าครับพี่น้อง ห้ามกลับนะห้ามห้ามกลับนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็ ตอนอายุน้อยเราก็ไม่มีความสามารถอีกแหละพี่น้อง ก็ไม่มีความสามารถออกมา อ่าร้องรำทำเพลงได้หรอกมัวแต่อาย เจอหน้าสาวๆนี่โอ้ยถอยออก ถอยออกนะพี่น้องสาวๆก็ขยับเข้าหา อืมเขาก็ว่าประมาณว่าเขาเขาคงชอบในในแบบว่าหล่อแบบเข้มๆอย่างนี้นะ วันนี้มีโอกาสได้โกนหนวดพี่น้องเอ้ยผมก็เลย เมื่อคืนนี้ก็เข้าไป แซวพี่เสกสรรเขาอยู่ว่าแหมพี่หนวดยาวขึ้นกว่าเก่านะเนี่ยอย่างนี้นะ แซวพี่เตียวขุยเขานะครับผม ขงเบ้งเนาะ อ่าพี่ สุขสันต์ ไปทีไรก็อดแซวท่านไม่ได้นะครับผมท่านก็ น่ารักครับผม ไป ไปแต่ละช่องก็อดแซวพี่ๆเขาไม่ได้นะพี่น้องแต่ช่วงนี้ผมก็ ห่างหายหน่อยก็ ยุ่งยากกับการทำเพลงนะพี่น้อง วุ่นวายอยู่กับการทำเพลงแต่งเพลงเพื่ออยากให้มันมีอยากให้มันได้เพลงคุณภาพออกมาให้ พี่น้องฟังสักเพลง หนึ่งนะครับอันที่ผ่านมานี่ก็ ไม่รู้ดีไม่ดีก็ แต่ละท่านเข้ามาก็ชมว่าดีอยู่เด้แต่ว่า ยอดวิวก็ยังไม่ไปไม่มาเนาะ สงสัยก็ จะเป็นลักษณะทางไม่ดีนะ มากเท่าไหร่นะพี่น้องเนาะหรือยังไงไปช่วยติชมให้ น้องดาวหน่อยเด้อพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาแล้วก็ได้ มาแล้วเจ้าจะเฝ้าไปใส่ อยู่ให้ดาวคำให้ได้รายงานตัว อยู่นำจากสองชั่วโมงแน่ทุนหัว สรุปรายงานตัวของอายยาวแน่น้องลา กะคิดถึงละเนาะดนดนคอยมา มาแล้วก็อย่าเฝ้าออกไป ครับผม ช่วยติชมให้สักสิบเพลงหน่อยนะ เพลงใหม่ของดาวสตูดิโอนี่ละ ครับผม ประมาณโอ้จำไม่ได้พี่น้องเขียนเขียนไว้อยู่ อัน เนื้อเพลงนะเอาไว้หยอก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 น้องๆอันที่เป็นสาวเขาเข้ามาเนาะเขาอยากจะหยอกก็หยอกหยอกด้วยบท เราก็จะหยอกด้วยบทเพลงนี้นะ ครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผู้ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมให้ นักร้องอ่า ยัง ยังไม่มีผู้สนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโฆษณา เอ็ม ร้อยก็ยังไม่เข้า <laughs> ฝากหน่อยนะครับผมขอบคุณครับ